สวัสดีครับ มานั่งเฮ็ดหยังล่ะวะ หึ อืม พู้นน่ะ เฮ็ดหยัง เฮ็ดบัตรอิหยังแม่ ถ่ายรูปบัตรประชาชนแล้ว สมัครทางรัฐบ่แม่ ฮะ ทาง ทางรัฐบ่
จ้ะเพิ่นอยากขายแล้ว
ฮะ สมัครอิหยังเกาะ เน็ต ดิจิทัลวอลเล็ตบ่ อืม เพิ่นสมัคร เอ่อ เอาเอาถ่ายรูป
เอา
ถ่ายรูปพอแล้ว โอเค อืม อืม มาใช้อินเทอร์เน็ต อยู่ในหมู่บ้านครับผม พอดี สมัคร เอ่อ อิหยังเกาะแม่ เพิ่น
โอ้จักข่อยเดี๋ยวคิดเบิ่ง
เออ <laughs> นี่ มาใช้อินเทอร์เน็ต เน็ตบ่มีครับผม ก็เลย มาใช้ Wi-Fi ของอิหยังเกาะเขาเอิ้น ไว Wi-Fi เพื่อประชาชนแหม ที่นี่มี Wi-Fi เพื่อประชาชนไหม ทุกหมู่บ้านต้องมีครับผม อันนี้มาสมัคร เอ่อ ที่เพิ่นสิ ดิจิทัลวอลเล็ตอิหยังนั่นล่ะ แต่น้อยก็อ่านบ่ออก อ่านเว้า บ่ถ่องปานใด อืม เพื่อสิได้ รับ เงินนำเพิ่น เนาะ คนละหนึ่งหมื่นบ่ ดิจิทัลวอลเล็ต ดิจิทัลวอลเล็ตอิหยังนั่นล่ะครับผม อืม แพรวาสมัคร สมัครให้อยู่ครับผม อืม สิผ่านหรือบ่ผ่าน แต่ว่าของแพรวาสมัครได้แล้ว เหลือแต่ของตาหน่อย อืม เห็นบ่ งมๆซาวๆอยู่ เพราะว่าเพิ่นสิ เพิ่นสิแจกเดือนหน้านี่บ่แม่ หรือแจก แดก แจกเดือนนี้ เพิ่นสิให้มื้อนี้บ่ เอ้ย เพิ่นสิให้เดือนนี้บ่ อืม ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้หนุ่มผู้สาว ประชาชนเพิ่นก็ช่วย ให้คนละหนึ่งหมื่นบ่หรือจั่งใดพี่น้องนะก็คอยติดตามแพรวากำลังเฮ็ดให้ตาหน่อยอยู่ มาเรามาใช้
แต่ว่าบ่ต้องเฮ็ดแล้ว
เรามาใช้อยู่อินเทอร์เน็ต เพราะว่าอันนี้มันอ่ามันออนไลน์เนาะ มันก็ต้องใช้เน็ตอยู่กองทุนนี่ล่ะ โอเคครับผม อ่าทางลัด ทางลัด อืมเฮ็ดทางลัด เฮ็ดบัตรทางลัดเนี่ยพี่น้อง โอเคครับ ผ่านหรือบ่ผ่านทางลัด สวัสดีครับ